ROV พิสดารวันนี้นำเสนอตอน
เป็นไรอะ
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆไอ้สัตว์
ขนมช็อกโกแลต
อย่าเพิ่งรีบตาย ฉันเพิ่งเริ่ม
ฮะ ฮะ
อย่าชี้หน้านะกูจะชี้หน้า
รปภคะ
เรียกมาเลยไปเรียกมา
รปภอยู่ไหน
ช่วงคั่นโฆษณา
ที่นครเอเลย
ช่วงคั่นโฆษณา
ที่นคร เอเลย มึงมาดูกู แล้วมึงมาทำได้ ป้า มาทำอะไรครับผม ทำไมไม่ชอบเขาล่ะ เอาผมก็ไปธุระครับผม ได้ จำไว้ ตอแหลสันดาน
เจอตัวมันแล้วนะคะนี่คือตัวต้นเรื่องนะคะ
เดินปลาเลิฟเดิน